วันนี้เราอยู่กับ Fortuner 2.4 Legender 4 Wheel รถครอบครัวขนาดใหญ่ที่มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบครันครับผมที่นั่งแถวกลางนะครับนั่งสะดวกสบายนะครับผมนั่งไม่อึดอัดเลยนะครับผมขนาดตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะ สวัสดีครับ วันนี้ผมเซลล์ผักกาดจะมานำเสนอรถยนต์รุ่น Fortuner 2.4 Legender 4 Wheel รถครอบครัว7ที่นั่งที่มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบครัน เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Euro 5นะครับ และมาพร้อมกับแรงม้าที่ 150 แรงม้าครับผม ส่วนต่อมานะครับไฟหน้านะครับจะเป็น Dual Projector นะครับผม และมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ส่องสว่างในกลางวันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับผม มาพร้อมกับเซ็นเซอร์คู่หน้านะครับผม ส่วนไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับจะเป็นแบบ Sequential ครับผม ส่วนต่อมานะครับกระจังหน้านะครับจะให้ความสวยงามดุดันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นโลโก้เซ็นเซอร์ครอบแก้วนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้อง 360 องศาตรงด้านหน้าครับ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับ ส่วนล้อนะครับ ล้อตัวนี้จะมีขนาดกว้างอยู่ที่ 20 นิ้วนะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอย two-tone นะครับผม ส่วนต่อมานะครับผมกระจกนะครับ กระจกจะเป็นแบบสีดำเงานะครับ ผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว ตัวนี้นะครับก็ยังมีตัวกล้อง 360 องศาแถมมาให้ด้วยครับ ที่เหยียบนะครับดำด้านนะครับ เพื่อให้ลูกค้าขึ้นลงได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็น Smart Entry นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานรถนะครับ เพียงลูกค้ามีกุญแจอยู่ในตัวก็สามารถกดเพื่อเปิดปิดรถได้เลยครับ เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้จะเป็นแบบ LED นะครับ ผมมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ Sequential นะครับ ส่วนต่อมามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ครับผม ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีให้นะครับผม ส่วนต่อมานะครับกล้องนะครับผมกล้องจะเป็นแบบ 360 องศาและมองถอยในตัวครับ และตัวนี้นะครับก็มีเซ็นเซอร์กะระยะมาทั้งหมด 4 จุดให้ด้วยครับผม ในส่วนต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของ Quick Activate กันบ้างนะครับผม ในส่วนของตัวนี้นะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อลูกค้าล็อกรถและมีกุญแจอยู่ในตัวนะครับผม เพียงลูกค้าเดินเข้ามานะครับผม และเตะเข้าไปที่ด้านกลางจะมีเสียงสัญญาณนะครับ ประตูท้ายก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัตินะครับผม ในส่วนของตัวนี้นะครับ หากลูกค้าต้องการจะปิดนะครับ สามารถกดปุ่มตัวนี้หรือว่า ใช้เท้าทำเหมือนครั้งแรกได้เลยครับผม เรามาดูในส่วนของภายในรถกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้พวงมาลัย multifunction นะครับผม ส่วนต่อมานะครับหน้าจอนะครับจะแสดงผลแบบ TFT นะครับความกว้างขนาด 4.2 นิ้วนะครับผม ต่อมานะครับหน้าจอนะครับผมมาพร้อมกับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ส่วนต่อมานะครับผม Air นะครับ Air จะเป็นแบบแยกคู่นะครับผม และตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบ 4 High 4 Low นะครับผม ที่มาพร้อมกับระบบ Wireless Charger เกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้จะเป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับผมมาพร้อมกับระบบ Sequential Shift นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ตามใจปรารถนาได้เลยครับ โหมดการขับขี่นะครับผมจะมีทั้ง Eco และ Power ให้ลูกค้าได้เลือกใช้ครับผม เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนัง PVC นะครับผมสีดำตัดแดงนะครับผม และตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าด้วยครับ ในส่วนต่อมานะครับที่ผมแนะนำเลยตัวนี้นะครับผม cool box นั่นเองครับผม ตัวนี้นะครับจะช่วยให้กักเก็บความเย็นของที่ลูกค้าซื้อมาว่าจะเป็นน้ำหรือว่าอาหาร นะครับผมลูกค้าสามารถ นำสิ่งของใส่ในนี้เพื่อให้กักเก็บความเย็นได้เลยครับ เรามาดูที่นั่งแถวกลางกันบ้างนะครับ ที่นั่งแถวกลางนะครับ นั่งสะดวกสบายนะครับ ผมนั่งไม่อึดอัดเลยนะครับ ผมขนาดตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะ ในส่วนต่อมาไฟนะครับ ไฟจะเป็นแบบไฟให้ความสว่างดวงที่3นะครับผม และตัวนี้นะครับสามารถปรับความเย็นของแอร์ทางด้านตอนหลังได้ด้วยนะครับผม ส่วนต่อมานะครับ ที่ชาร์จแบตนะครับจะเป็นแบบ Type C นะครับมีให้ทั้ง 2 ด้านนะครับผม แล้วก็ต่อมา ด้านล่างนี้นะครับจะเป็นแบบปลั๊กเสียบแบบ100 วัตต์นะครับผม สามารถใช้งานกับรถได้เลยครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ยังมีช่องแอร์ของผู้โดยสารตอนกลางให้ด้วยครับ ในส่วนของแถวกลางนี้นะครับ ก็ยังมีที่พักแขนมาให้ด้วยครับผม นี่สามารถทำได้เลยนะครับผม และตัวนี้นะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้ในตัวครับ สะดวกสบายมากเลย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Fortuner 2.4 Legender 4 Wheel หากลูกค้า ต้องการสัมผัสรถตัวจริง สามารถติดต่อได้ที่ Toyota Rich สำนักงานใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอด หรือหากลูกค้าต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ หมายเลขด้านล่างนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องทาง Toyota Rich เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสำหรับคนรักรถสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ